คุณผู้ชมคะวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมนี้ก็จะครบ 14 วันของการประกาศใช้มาตรการเคอร์ฟิวและล็อกดาวน์ในพื้นที่ 13 จังหวัดที่พบการติดเชื้อเพิ่มนะคะแต่จนถึงวันนี้ยอดจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันก็คงจะทำให้เห็นสถานการณ์แล้วว่าคงจะยากที่จะผ่อนปรนหรือว่าคลี่คลายมาตรการต่างๆที่ออกมาและก็คงมีแนวโน้มด้วยว่าทางศบคก็อาจจะขยายพื้นที่ที่จะล็อกดาวน์เพิ่มเติมและมีรายงานว่าศบคชุดเล็กก็เตรียมที่จะนำเสนอเรื่องนี้ต่อศบคชุดใหญ่ด้วยค่ะ จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเกือบทุกวันจากการรายงานของศูนย์ข้อมูลโควิด -19 วันนี้ผู้ติดเชื้อใหม่ 17,669 คน เสียชีวิตรวม 165 คน ในจำนวนนี้ 21 คนเสียชีวิตที่บ้านและตัวเลขนี้ก็สอดคล้องกับปัจจัยเสี่ยงที่ยังคงเป็นอันดับหนึ่งก็คือการติดเชื้อภายในครอบครัว ขณะเดียวกันพบด้วยนะคะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพอยู่ในอันดับแรก 3,963 คน อันดับ 2 ก็คือสมุทรสาคร 1,172 คน ขณะที่ปริมณฑลหรืออีก 11 จังหวัดในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม ยังคงมีตัวเลขสูงไล่เรียงกันไป รวมถึงจังหวัดอื่นที่เริ่มมีผู้ติดเชื้อรายวันเกิน 100 คนแล้ว อย่างเช่นที่อุดรธานี 303 คน อุบลราชธานี 302 คน สระบุรี 260 คน เชียงใหม่ 255 คน และศรีสะเกษ 251 คน ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงทั้งในภาพรวมและในรายจังหวัด สืบเนื่องให้ศูนย์ปฏิบัติการสบคโดยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ในฐานะผู้อำนวยการสปก.สบค ยอมรับว่าต้องประเมินสถานการณ์กันรายวันและรายพื้นที่นะคะ โดยเน้นย้ำที่จะต้องตรวจเชิงรุกมากขึ้นเพื่อคัดแยกผู้ป่วย โดยเฉพาะการเข้าสู่ระบบการรักษาตัวให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการรักษาตัวที่บ้านหรือว่า Home Isolation การดูแลตนเองในชุมนุมหรือ Community Isolation มีรายงานด้วยค่ะว่าสบคชุดเล็กที่จะประชุมกันพรุ่งนี้มีแนวโน้มความเป็นไปได้ 2 ประเด็นก็คือ ขยายการบังคับใช้มาตรการเข้มตามคำสั่งสบคฉบับที่ 28 โดยเฉพาะกรณีล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวออกไปอีก 14 วัน เพราะว่า 14 วันแรกของการบังคับใช้จะครบกำหนดในวันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม และสบคชุดใหญ่จะสรุปไปด้วย เช่นเดียวกับการสรุปว่าต้องขยายพื้นที่สีแดงเข้มหรือไม่ ซึ่งมีเพียง 13 จังหวัดแต่เดิม แต่ขณะนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดไปจังหวัดอื่นเพิ่มขึ้น ในรายละเอียดมีรายงานนะคะว่าทั้งสปก.สบค.ทั้งที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขและด้านเศรษฐกิจ ยังไม่มีข้อพิจารณาที่จะใช้มาตรการสูงสุดหรืออู่ฮั่นโมเดลเพราะว่า จะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนมากขึ้นไปอีกขณะที่ด้านเศรษฐกิจก็เสนอให้ผ่อนปรนบางกิจการและกิจกรรมโดยเฉพาะกิจการร้านอาหารและตลาดค่ะ